สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แรง ชูวิทย์ตบกระโหลกประยุทธ์ ประชาชนท้อแท้มานานแล้ว ซัด อย่าเอาเงินปิดปากอย่างเดียว ชูวิทย์ยกไบเดน ชี้ภาวะผู้นำที่แตกต่าง วัคซีนทั่วถึง ไม่แบ่งสัญชาติ ลั่น ประชาชนท้อถอยท้อแท้ กับประยุทธ์มานานแล้วนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์เฟซบุ๊กถึงเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่า ภาวะผู้นำที่แตกต่าง ลูกผมคนหนึ่งอยู่ที่อเมริกา เดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเซฟเวย์หรือเซฟเวย์ซูเปอร์มาร์เก็ต ถนนมารีนา ที่เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย มีร้านขายยาอยู่ในนั้น เดินดุยๆเข้าไปบอกว่า ขอฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เขาก็รีบจัดให้เลยครับ ไม่ต้องถามไถ่อะไร หรือขอตรวจบัตรประชาชน พาสปอร์ตให้มากเรื่อง ฉีดเสร็จก็ให้บัตรฉีดวัคซีนใบนี้มาเก็บไว้ นัดฉีดครั้งต่อไปอีกสามอาทิตย์ข้างหน้า ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่เหรียญเดียว ไม่ต้องนั่งรอ ไม่ต้องตรวจหลักฐานสอบประวัติให้วุ่นวาย ประธานาธิบดีไบเดนออกข่าวเช้าเย็นเรื่องวัคซีน นี่เพิ่งออกข่าวสดๆร้อนๆ เพิ่มมาตรการกระตุ้นให้ฉีดวัคซีนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในวันชาติอเมริกา สี่ กรกฎาคม ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานในตำแหน่งผู้นำ ไบเดนตั้งหน้าตั้งตาฉีดวัคซีนให้มากที่สุด เพราะรู้ว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุด มีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศ และขวัญกำลังใจของประชาชนแต่ผู้นำไทยอยู่มานานกับโควิด ฉีดได้ถึงวันนี้แค่ หนึ่งล้านห้าแสนโดสเท่านั้น เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับว่าประเทศอเมริการ่ำรวยกว่าประเทศไทย แต่อยู่ที่วิสัยทัศน์ของความเป็นผู้นำที่แตกต่างกัน ไบเดนอยู่มาแค่ หนึ่งร้อย วัน ก็ทำให้เห็นจริงแล้วว่าฉีดได้มาก ฉีดได้เร็ว เอาเรื่องวัคซีนก่อนเรื่องอื่นๆ เพราะเห็นถึงความสำคัญของเรื่องนี้ หากวัคซีนฉีดทั่วถึง เศรษฐกิจย่อมกลับมาฟื้นเร็วนี่คือเหตุผลที่คนไทยไม่เชื่อมั่นท่านนายก ที่บอกว่าจะฉีด หนึ่งร้อย ล้านโดส ภายในสิ้นปีว่าจะทำได้จริง ประเทศไหนๆในโลกก็ล้วนมีข้อดีข้อเสียกันทั้งนั้น แต่เรื่องวัคซีนที่อเมริกาดำเนินการได้รวดเร็ว และฉีดให้หมดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหน ทั้งคนอเมริกาเจ้าของประเทศ หรือนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียน แม้กระทั่งพวกหนีเข้าเมือง คนเม็กซิโกก็แห่กันมาฉีดเหมือนกัน เพราะเชื้อโควิดมันแพร่ติดกันได้โดยไม่แบ่งสัญชาติ และเขายึดนโยบายหลักสำคัญว่าต้องสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ภายในประเทศให้เร็วที่สุด แต่ในเมืองไทย คนต่างชาติต่างด้าวก็เข้าชื่อฉีดในแอปหมอพร้อมไม่ได้ จะฉีดได้เฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเท่านั้น เมื่อเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนไทย แล้วจะไม่ให้เขาฉีดได้อย่างไร ส่วนบรรดาเจ้าหน้าที่สถานทูตประเทศต่างๆในเมืองไทย ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ โมเดอร์นา กันให้หมด เอาเข้าไทยมาชิวๆ แต่คนไทยได้เฉพาะของห่วย ของช้า ของน้อย เรื่องนี้จึงต้องยอมรับ อะไรที่ต่างประเทศเขาทำได้ดีกว่า ก็น่าชื่นชม และเอาอย่างเขาดีกว่า ไม่ใช่ยืนกรานหัวชนฝา ตัวเองต้องถูกต้องดีเสมอที่ออกมาพูดตอบโต้เรื่องคนอยากย้ายประเทศว่าอย่าไปอยู่อเมริกาเลยเพราะเวลาหนาวจับลูกบิดประตูแล้วมันเย็นทำให้คิดถึงเมืองไทยเลยอยากกลับมาอยู่นี่มันโง่หรืออะไรกันวะกับตรรกะแบบนี้ยิ่งทียิ่งเพี้ยนเข้าไปทุกที ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่เอกชนจะซื้อวัคซีนเองก็ไม่ได้ต้องซื้อผ่านรัฐเท่านั้นก็ตอนเขาแห่ซื้อวัคซีนกันทั่วโลกเราก็เล่นตัวจะยืนกรานใช้อยู่สองยี่ห้อเจ้าอื่นไม่เอาไม่คิดหาทางเลือกเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้บ้างเลยเมื่อเอกชนรายใดทำได้ก็ต้องสนับสนุนเขาช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่ารวบอำนาจเด็ดขาดไว้ที่รัฐฝ่ายเดียวนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าทุกหน่วยที่ตั้งไม่ว่าสบคใหญ่เล็กย่อยเหมาเอาหมดแล้วจะไหวหรือลุงตู่พอมีคลัสเตอร์ทีก็สะดุ้งทีออกข่าวรายวันว่าเจรจาได้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แต่ไม่ได้บอกว่าได้เมื่อไหร่หรือได้แค่วัคซีนลมปากนี่นายกตู่จะฉีดได้เป็นหนึ่งร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้แต่รายละเอียดเรื่องสำคัญอย่างนี้ไม่มีบอกโถโถ นี่มันยังไม่ถึงกลางปีดีเลยนะครับ อีกตั้งครึ่งปีกว่า ตายกันรายวัน โรงพยาบาลเตียงเต็ม ห้อง ไอ ซี ยู ล้น หมอพยาบาลทำงานไม่ได้หยุดหย่อน หากหนึ่งร้อยล้านโดส ฉีดกันวันละ ห้าแสน โดส จะใช้ใครฉีดที่ไหนอย่างไร บอกแผนมาหน่อย คนเป็นสิบสิบล้านจะเอาบุคลากรจากไหนมาฉีด ไม่ใช่บอกแค่ปลายปี ฉีดได้หนึ่งร้อยล้านโดส จบ ไม่มีแผนอะไรล่วงหน้าสักกะพีกมีแต่แผนฝอยว่าจะเปิดประเทศอย่างโน้นอย่างนี้ คาดว่าเราจะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างรวดเร็ว วันนี้รัฐบาลทยอยออกมาตรการลดภาระค่าครองชีพ ระยะสั้น ระยะยาว สินเชื่อ พักชำระหนี้ ลดค่าน้ำค่าไฟ แจกเงินโครงการเราชนะ เรารักกัน เพิ่มเงินสวัสดิการแห่งรัฐ สานต่อโครงการคนละครึ่ง เพิ่มโครงการใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งได้ เป็นแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจล่าสุด แต่ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องวัคซีนสักแอะ ทั้งๆที่วาระแห่งชาติ คือวัคซีนสุขภาพและเศรษฐกิจต้องไปควบคู่กันทั้งสองด้าน ถึงจะเติมเงินเข้าไปไม่ว่าสักเท่าไหร่ แต่ในเมื่อประชาชนอยู่ในภาวะหวาดกลัวภัยโควิด การค้าธุรกิจซบเซา ประชาชนหมดขวัญกำลังใจ ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรแล้วครับ เพราะห่วงแต่เรื่องโควิด เงินที่รัฐแจกมามันจะพอใช้ไปได้สักกี่มื้อ คำถามเดิมๆที่นายกต้องตอบให้ชัดคือเรื่องวัคซีนโควิดมาเร็วเท่าไหร่ ฉีดได้มากเท่าไหร่ มันคือสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดณตอนนี้ ไม่ใช่เอาเงินปิดปากอย่างเดียว แต่เรื่องวัคซีนยังคงอึมครึม ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม ท่านบอกตอนจบวันนี้ว่าผมจะไม่ท้อถอย ไม่ท้อแท้ แต่เรียนตามตรงประชาชนทั้งท้อถอยและท้อแท้กับท่านมานานแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ